สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ อ่านเที่ยงยังไม่ได้นะครับเช้าได้กินแล้ว คลิปนี้นะครับเราจะมา แก้ปัญหากันกรณีที่ เราซื้อปั๊มตัวใหม่มาแล้วก็ น้ำที่ได้ปริมาณน้ำที่ได้มันมากกว่าปั๊มตัวเดิมแล้วทำให้ที่เรา กะเกณฑ์เอาไว้นะครับ ปริมาณน้ำที่ออกมาจากท่อทางน้ำดีเนี่ย มันไหล ไม่ทันนะครับพอไหลไม่ทันมันก็จะล้นเพราะว่าเราอย่าลืมว่าทุกจุดเรามีตัวกรองอยู่แรกๆที่เราทำความสะอาดมันก็จะผ่านได้ดีมากพอนานๆเข้านะครับเศษฝุ่นเศษ ขี้ปลาที่มันติดอยู่มันจะทำให้ไหลช้าลงและตัวนั้นจะล้นออกไปได้นะครับ พอล้นออกไปได้ก็ทำให้เราต้องมาแก้ปัญหากันว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้มัน เอาน้ำ ให้มันไหลมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับ นั้นวันนี้ผมแก้แล้วนะครับได้มาแล้วก็ลองทำ หลายชั่วโมงมากนะครับก็เลยตัดสินใจได้แล้วนะครับมาดูนะครับ ท่านจะเห็นน้ำที่ผมทิ้งออกมานะครับ น้ำทิ้งตรงนั้นมันเป็นน้ำที่ผมเพิ่งสูบมาจากปั๊มนั่นแหละนะครับก็แบ่งส่วนหนึ่งทิ้งออกมานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเข้าสู่ระบบ นะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าที่มันทิ้งออกมาตรงนี้ได้ค่อนข้างแรงเนื่องจากว่าผมด้านปลายนะ ผมลดจากท่อ4นิ้วครับ ลดจากท่อ4นิ้วเป็นท่อ2นิ้วครึ่ง มันก็เลยทำให้บีบออกมาด้านนี้ได้เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผมใช้ท่อตรงนี้เป็นท่อใหญ่ ใช้ท่อตัวนี้ใหญ่นะครับ การที่จะออกไปตัวนี้ก็จะน้อยลงเพราะน้ำมันจะลงตรงนี้เร็วมากนะครับพอเร็วมากน้ำตัวนี้มันจะล้น นะน้ำล้นเราก็จะแก้ไขปัญหามันยาก นะครับแต่วิธีการของผมคือผมลดขนาดตรงนี้ลง นะครับเพื่อให้น้ำมันมาตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็บังคับให้น้ำเนี่ยออกไปทางนี้ นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าผมยังแก้ปัญหาตรงนี้ในนี้ผมใช้ท่อ2นิ้วนะครับอันนี้4นิ้วใช้ท่อ2นิ้วทิ้งออกไปนะครับ เนี่ยผมเปิดสุดแล้วนะฮะมันยังพอดีเลยนะครับถ้าสมมุติว่า วันใดวันหนึ่งเกิดตรงนี้มันไหลช้าทำไม่ได้ตรงนี้ผมต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้ต้องขยายจาก2นิ้วอาจจะเป็น2นิ้วครึ่ง นะครับเพื่อให้มันไหลเร็วขึ้นนะฮะเยอะขึ้น ย้อนกลับไปนะครับ นี่คือวิธีแก้ที่ผมใช้นะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยผมใช้ตัวนี้ครับ ผมใช้ปั๊มตัวนี้ ปั๊มตัวนี้ก็มีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ผมจุ่มลง ในน้ำนะครับตะกอนเข้าไปแล้วก็ไปพัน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 บ่อยๆกับใบพัดทำให้ใบพัดหักนะครับ แกนใบพัดเนี่ยคือตัวมอเตอร์มันหมุนแกนมันหมุนแต่ว่าไอตัวใบพัดถูกยึดก็เลยทำให้พลาสติกนะครับ มันกระเทาะหลุดออกนะครับแล้วก็เลยติดกาวใหม่พอติดกาวใหม่ปัญหาเกิดขึ้นก็คือ กาวที่ผมติดกับใบพัดเนี่ยมันติดอยู่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้ศูนย์ครับ มันทำให้เกิดการเหวี่ยงตัวแกนแม่เหล็กกับแกนทองแดงที่อยู่ข้างในครับมันถูกันนะมันก็เลยทำให้ทำงานไประยะหนึ่งก็ดับ หยุดทำงานหยุดทำงานเราก็เลยใช้ไม่ได้ครับถ้าทางที่ดีตัวนี้จะเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนตัวมอเตอร์ นะครับเลยนะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นั้นตอนนี้ผมก็เลยหยุดตัวนี้มัน75วัตต์นะฮะ75วัตต์ความปริมาณน้ำอยู่ที่ 26,000 ลิตร ต่อชั่วโมงแต่ตัวนี้ผมไม่ได้ดูสเปค ตัวนี้มันอยู่ที่100วัตต์นะครับ นะ100วัตต์นะฮะ ปริมาณน้ำ ไม่ได้ดูอะไม่ได้ดูต้องไปดูที่คู่มือนะครับ แล้วเอาตัวนี้นะครับแล้วก็ข้อดีของปั๊มตัวนี้ก็คือท่านจะเห็นว่า มันอยู่ข้างบนนะสายไฟอยู่ข้างบน นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยก็จะสูงขึ้นนะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าเด็กไปสัมผัสน้ำหรือเราเองนะฮะไม่ต้องเด็กหรอกนะฮะเราเองมาสัมผัสน้ำนะฮะตรวจสอบต่างๆ ก็มีความเสี่ยงนะครับที่จะถูกไฟดูดได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอย่างปั๊มตัวนี้เนี่ย เห็นเลยครับว่ามันแข็งแล้วครับ พลาสติกมันแข็งแล้วมันไม่ยืดหยุ่นแล้วนะฮะยืดหยุ่นน้อยมากนะฮะเริ่มแข็งแล้วนะครับแข็งมากครับ เริ่มแข็งมันจะไม่เหมือนไอ้ที่เราได้มาใหม่นะ เห็นไหมฮะเราจะทำยังไงก็ได้นะครับ ดังนั้นสายไฟ เริ่มแข็งมันก็มีความเสี่ยงว่าเวลาที่เราลงน้ำ เกิดมันเปราะมันกรอบเพราะว่าบางทีบ่อยครั้งเนี่ยผมเอาขึ้นมาซ่อมผมก็ต้องยกอย่างนี้ขึ้นมานะลากดึงขึ้นมาแล้วความหนักนะครับแล้วก็อาจจะทำให้สายไฟขาดได้นะครับอาจจะกระทบต่อเราได้ นะอาจจะเกิดไฟดูดได้ ส่วนตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มันจะ มีท่อลงไปอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแค่ตรงนี้แหละนะฮะแล้วก็จะมีหัวกะโหลกทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจะตื้นเกินไปนะฮะ ไม่งั้นเราต้องทำแท่นอันนี้ผมไม่ได้ทำแท่นนะครับไม่ได้ทำแท่นรองรับ ผมก็เลยเอาท่อ4 นิ้วครับหัวบาน เอามาสวมครับ แล้วข้างล่างก็เจาะ4 นิ้วหัวบานแล้วก็ข้างล่างก็เจาะเห็นไหมฮะ ผมเจาะเป็นรูเป็นแถวลงไป4 แถวนะครับ ด้วยเหล็ก6 หุนนะเผาไฟแล้วก็เจาะเลยนะฮะ เป็นแถวลงไปนะครับความลึกของท่อนี้ อยู่ที่ประมาณเมตร เมตร30 เซนนะครับ เจาะลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ด้านล่างนั้นผมเอาตัวหัวกะโหลกที่อยู่ตรงนี้ครับหัวกะโหลกของมันเองเนี่ย ครับเดิมสวมขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมกลับด้านครับกลับด้านลงไปแล้วก็เอาตัวนี้สวมเอาท่อ PVC นี้สวมลงไป มันก็จะเป็นกลายเป็นฐานอยู่ข้างล่างอยู่ นะครับ มันก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะฮะ เพราะว่าท่อที่เขาให้มาท่อตัวเนี้ย มันจะ เวลาที่ไหมฮะนี่คือข้อต่อที่เป็นข้อต่อสี่หุ่น4 นิ้วนะครับสวมไปหลวมเลยฮะ มันจะพอดีกับไอตัวท่อมัน นะฮะแต่ก็เล็กกว่าตัวนี้นะครับดังนั้นเวลาที่มันหาตัวใส่ยากมากผมก็เลยลองแบบนี้ดูมันแก้ปัญหาได้นะครับ นะ ลองดูครับท่านอาจจะบางท่านอาจจะกำลังมองหาปั๊มหรือใช้วิธีคือซื้อปั๊มมาแล้วนะฮะแก้ปัญหาปั๊มไม่ได้ จากการที่เราซื้อปั๊มมาขนาดใหญ่นะฮะมีน้ำแรงกว่าจะไปซื้อใหม่ก็ไม่ไหว นะครับ โอเคครับ